พฤศจิกายนนี้เที่ยวงานลอยกระทงวัดเกาะยายฉิมสนุกจริงสืบสานประเพณีงานนี้คณะกรรมการวัดและชาวบ้านเกาะยายฉิมร่วมใจจัดยิ่งใหญ่ไม่ไปไม่ได้แล้ว
วัดเกาะยายฉิม ขอเชิญทุกท่าน ที่เข้ามา ในวัด และทางวัดเรา มี ให้ท่านได้ กราบไหว้บูชา ท้าวเวสสุวรรณ รับ ธูปเทียน ทองบูชา ได้นะครับ ปิดได้ที่ เท้าของ ท่านเวสสุวรรณ นะครับ และก็จะมีธูปพิเศษ ที่จะให้โชคให้ลาภท่าน ทุกท่าน ที่ได้มากราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณของวัด เกาะยายฉิม และขอให้ท่านระลึกถึงคาบูชาของ ท้าวเวสสุวรรณ อยู่ด้านบนนี้นะครับ